นี่คือส่วนผสมของเฮามื้อนี้นะครับอ่า ตัวเอกของเพิ่นเลยจะเป็นหยวกกล้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องได้หยวกกล้วยมาแล้วนะครับกะหั่นนะครับบ่ต้องหั่นตอนใหญ่เด้อครับพ่อแม่พี่น้อง เอาแบบเอาแบบน้อยๆนะครับ ประมาณนี้แหละครับอย่าให้ใหญ่แห้งนะครับคันใหญ่แห้งนี่คืออ่าเพิ่นจะเคี่ยวยากนะครับคันน้อยเกินไปมันก็จะมันจะบ่บ่ได้เป็นน้ำนะครับ มันจะมันจะมุนเกินไปนะครับเฮาจะเอาเอาแบบให้เพิ่นอมน้ำนำนะครับก็สิประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนที่สองนะครับก็จะเป็นเกลือครับพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับ ผมกาอยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่านะครับอ่าอย่างที่พ่อแม่พี่น้องฮู้นะครับก็คือช่วงนี้อากาศร้อนนะครับอ่าการเลี้ยงงัวของเฮาอาจจะมีปัญหานะครับ เพราะว่างัวเนี่ยจะอาจจะอ่อนล้านะครับอ่อนล้ากับแดดนะครับก็พ่อแม่พี่น้องก็ควรจะเอางัวเข้าห่มนำแน่นะครับมื้อนี้นะครับผมก็เลยสิพาพี่พาน้องนะครับมาเฮ็ดอาหารนะครับ อาหารอ่าคลายร้อนสำหรับงัวนะครับคลายร้อนลดความเครียดสำหรับงัวนะครับ โดยใส่วัตถุดิบที่อ่ามีอยู่แล้วนะครับภายในภายในท้องถิ่นของเฮานะครับเฮ็ดแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มสารอาหารเข้าไปเฮ็ดให้มีประโยชน์มากขึ้นนะครับ ตัวที่ผมเอามาเฮ็ดนะครับก็คือจะเป็นหยวกกล้วยครับพ่อแม่พี่น้องครับสรรพคุณของหยวกกล้วยนี่ดีกว่า อ่าหลายๆอย่างนะครับ ดีกว่าพ่อแม่พี่น้องอาจจะเกินคาดนะครับ เพราะว่าเพิ่นอ่าสรรพคุณของเพิ่นนะครับ สามารถลดไข้ภายในงัวได้นะครับ แล้วก็งัวเนี่ยเวลาเพิ่นกินนะครับ เพราะว่าอ่าตัวนี้นะครับมันจะเป็นอุ่มน้ำนะครับเพื่อให้เพิ่นเหี่ยวดูนะครับ แล้วก็ขับของเสียออกมานะครับ แล้วก็สร้างความชุ่มชื้นให้กับร่างกายของงัวนะครับ แต่ว่ามื้อนี้นะครับ ผมก็สิพาพี่พาน้องเฮ็ดนะครับ อาหารจากอ่าหยวกกล้วยนี่นะครับ แต่ว่าเราจะเพิ่มโปรตีนเข้าไปนะครับ เพิ่มสารอาหารเข้าไปนะครับ บอกง่ายๆก็ว่ากินแล้วก็ได้ประโยชน์หลายๆอย่างนะครับมื้อนี้เดี๋ยวเฮามาเฮ็ดกันเลยครับ ครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่คือส่วนผสมของเฮามื้อนี้นะครับอ่า ตัวเอกของเพิ่นเลยจะเป็นหยวกกล้วยนะครับ พ่อแม่พี่น้องได้หยวกกล้วยมาแล้วนะครับกะหั่นนะครับบ่ต้องหั่นตอนใหญ่เด้อครับพ่อแม่พี่น้อง เอาแบบเอาแบบน้อยๆนะครับ ประมาณนี้แหละครับอย่าให้ใหญ่แห้งนะครับคันใหญ่แห้งนี่คืออ่าเพิ่นจะเคี่ยวยากนะครับคันน้อยเกินไปมันก็จะมันจะบ่บ่ได้เป็นน้ำนะครับ มันจะมันจะมุนเกินไปนะครับเฮาจะเอาเอาแบบให้เพิ่นอมน้ำนำนะครับก็สิประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนที่สองนะครับก็จะเป็นเกลือครับพ่อแม่พี่น้องครับ มีเกลือนะครับอ่าส่วนที่สามนี่คือ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือกากน้ำตาลครับพ่อพ่อแม่พี่น้องครับกากกากน้ำตาลนี่คือเขาจะโรยนะครับ ใส่หลายบอนะครับ หลายๆคนอาจจะอาจจะว่าใส่หลายมันดีนะครับกากน้ำตาลนี่ใส่หลายแห้งบ่ดีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เพราะว่ากากน้ำตาลนี่คืออ่าขันหลายแห้งนะครับ มันจะเฮ็ดให้งัวน้ำตาไหลครับ แล้วก็แมงแมงวีแมงวันมาตอมงัวนะครับเฮ็ดให้งัวบ่สุขสำบายนะครับ นอกจากนั้นนะครับกากน้ำตาลเนี่ย ว่าเวลางัวกินอ่านกากน้ำตาลน่ะขี้เพิ่นสิเหม็นแห้งนะครับแล้วก็เป็นพาหะเฮ็ดให้แมงวันนะครับเฮ็ดให้แมลงต่างๆนะครับเข้ามาในในในฟาร์มเฮานะครับ เป็นไปได้เฮาจะกินตามปริมาณที่เหมาะสมแค่นั้นนะครับกากน้ำตาลแล้วก็ เป็นน้ำนะครับ ตัวนี้นะครับ ขันกินยามเที่ยงนะครับเฮาจะใส่บ่หลายนะครับแต่ว่าขันกินยามมื้อแลงเทื่อเดียวเลยเนี่ย นะครับเฮาเฮาจะมา มีห้ำนำครับพ่อแม่พี่น้องครับคือเฮาจะเฮ็ดเทื่อเดียวพร้อมกันเลยนะครับอันนี้มีห้ำนะครับแล้วก็ตัวเอกของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นข้าวต้มนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ข้าวต้มก็คือ ทุกคลิปเลยนะครับที่ผมเฮ็ดนี่ส่วนมากผมจะมีข้าวต้มตลอดนะครับเพราะว่าข้าวต้มนี่มันโปรตีนกับค่อนข้างที่จะสูงนะครับแล้วก็งัวกินกับอิ่มท้องนะครับ งัวกินกับอิ่มท้องอันนี้คือจุดเด่นนะครับเขาก็จะเพิ่มหลายๆอย่างเข้าไปครับอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับเพิ่มแร่ธาตุนะครับ แร่ธาตุบำรุงระบบสืบพันธุ์ด้วยอาทิไคโตซานนะครับตัวนี้ตัวนี้กับตัวเอกคือกันนะครับ อันนี้นะครับเพิ่มแร่ธาตุนะครับแล้วก็วิตามินให้ให้กับงัวนะครับงัวจอยนะครับขาดแร่ธาตุขาดหยังนะครับเราก็จะใส่อันนี้เข้าไปเลยนะครับในอาหารที่เฮาเฮ็ดมื้อนี้นะครับเดี๋ยวเฮามาเฮ็ดกันเลยครับพ่อพ่อแม่พี่น้องครับว่า อ่าตัวนี้นะครับ ที่ผมใส่อยู่นี่ก็คือ สำหรับงัวสี่ตัวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อันนี้สำหรับงัวสี่ตัวนะครับปริมาณประมาณนี้แหละครับ ผมเฮ็ดนะครับอันดับแรกนี่คือเฮาสิใส่เกลือลงไปก่อนนะครับเกลือหนึ่งกำมือครับพ่อแม่พี่น้อง ใส่ลงไปเลยนะครับ ห่อละบาทนี่ หนึ่งกำมือนะครับ ใส่หลายแห้งก็ บ่ดีปานใดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอยากเอาซ้ำพอดีนะ นะครับเพราะว่าเฮามีเกลือแร่ให้เพิ่นเลียอยู่แล้วนะครับประมาณหนึ่งกำมือนะครับใส่ลงไปนะครับอ่าส่วนที่สองนะครับที่เฮาใส่ก็คือจะเป็น กากน้ำตาลนะครับ กากน้ำตาลเนี่ยคันพ่อพ่อแม่พี่น้องตวงเนี่ยก็จะประมาณสัก อ่า ประมาณเครื่องถ้วยนะครับเครื่องถ้วยบ่ใหญ่นะครับเครื่องถ้วยน้อยเดี๋ยวผมสิใส่ให้เบิ่งนะครับต้องเบิ่งความเข้มข้นน้ำน้ำกับ ตัวนี้มันมันเป็นแบบเข้มข้นแห้งนะครับเราจะใส่บ่หลายปานใดนะครับ เพราะว่า เราใส่แตงกินนะครับแล้วก็จะเพิ่ม สารอาหารเข้าไปให้กับงัวซื่อๆนะครับ นี่ครับผมใส่ประมาณนี้ครับ ผมใส่บ่หลายนะครับใส่หลายนี่ผมประสบการณ์ที่ผมใส่กากน้ำตาลนะครับที่ว่าผมเลี้ยงงัวมานี่คืองัวน้ำตาไหลครับน้ำหูน้ำตาไหลแล้วก็ขี้นี่เหม็นแห้งครับแมงวีแมงวันมาตอมนะครับแล้วก็ เราจะ เติมอาทิไคโตซานเข้าไปก่อนนะครับ นะครับบำรุงระบบสืบพันธุ์นะครับแล้วก็ วิตามินแร่ธาตุนะครับให้กับงัวนะครับ งัวจอยงัวหยังเสีย สี่ตัวนี่ผมใส่สี่ฝานะครับ สามแล้วก็สี่ครับผม ใส่เข้าไปครับ แล้วก็เทลงเลยนะครับเด้อ โอเคครับ จากนั้นนะครับเราสิใส่ ข้าวต้มลงไปครับพ่อแม่พี่น้องครับ ข้าวต้ม สูตรผมเนี่ยผมขาดบ่ได้นะครับข้าวต้มนะครับ บำรุงระบบสืบพันธุ์นะครับอีกอย่างหนึ่งยังขาดบ่ได้ซ้ำงัวเป็นสัตว์อย่างยากอีหลีนะครับให้ใส่กล้วยลงไปนะครับขาดบ่ได้นะครับบำรุงระบบสืบพันธุ์สำหรับ สำหรับวัวนะครับ จริงๆนี่นี่คืออีกอย่างหนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับคืออ่าหลายๆคนก็ อ่าเอาถิ่มซื่อๆนะครับต้นกล้วยต้นหยังจังซี่นะครับ ไทบ้านเป็นเป็นหน่วยเป็นหยังเพิ่นก็ตัดถิ่ม เฮาก็ไปขอมานะครับ ทำไมผมซะผมสิไปให้งัว เพิ่นก็ให้นะครับเพิ่นแฮ่งดีใจได้เอาไปถิ่มให้เพิ่นนะครับแต่ว่างัวเฮาก็ได้เปลี่ยนรสชาติการกินครับพ่อแม่พี่น้องครับ หยวกกล้วยนี่เพิ่นก็จะเป็นยาเย็นนะครับกินแล้ว พอเพิ่นอุ้มน้ำอยู่แล้วนะครับโปรตีนนี่หยังเพิ่นก็บ่หลายดอกครับหยวกกล้วย คือโปรตีนเพิ่นหน่อยนะครับ เฮาก็เลยมา เฮ็ดเอานะครับ เอาสูตรของเฮานะครับมาเฮ็ด เพื่อจะเพิ่มโปรตีนแล้วก็เพิ่มเฮ็ดให้งัวกินนะครับ กินดีครับพ่อแม่พี่น้องครับงัวสูตรนี้นะครับ สูตรนี้งัวสิกินดีแห้งนะครับอ่าแล้วเฮาสิใส่ ห้ำลงไปนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ตามด้วยรำนะครับงัวสี่ตัวเนี่ยผมใส่สี่ถ้วยพูนนะครับงัวนะครับ หัวอาหารนี่ หัวอาหารนี่บ่ได้ใส่นะครับอยู่นี่บอกไว้ก่อนครับแต่ว่างัวผมนี่ ที่บ้านเขาเนี่ยโอ้ มีแต่ คืออ้วนแห้งแท้เพิ่นมานะครับ หัวอาหารไม่ได้ใช้เลยครับ นี่ครับ ต่อไปก็คือการคนนะครับ คนให้เข้ากันครับสูตรนี้เฮ็ดเฮ็ดแบบบ่ยากครับเฮ็ดแบบง่ายๆแต่ว่ามีคุณภาพครับ คุณภาพสำหรับงัวของเฮานะครับเพื่อจะเฮ็ดให้งัวเฮาผ่อนคลายนะครับมื้อนี้ได้กินต้นกล้วยนะครับงัวนี่ก็สิผ่อนคลายนะครับ เพราะว่า เพิ่นเป็นยาเย็นนะครับหยวกกล้วย สำหรับงัว บ่ยากเลยครับนี่ครับ เฮาสิคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ทั้งเกลือทั้ง หอมนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เฮ็ดพวกนี้กินแม่พันธุ์กินได้นะครับแม่พันธุ์นี่กินดีเลยแหละนะครับสูตรนี้นะครับงัวท้องงัวหยังกินได้เบิดนะครับเด้อ นะครับดีเบิดนะครับ สูตร มีหยวกกล้วยก็มีหยวกกล้วยนะครับรอบรอบก้อนเนี่ยก็คือผ้าเฮ็ดแบบ อ่าต้นกระถินเนาะนะครับใบกระถินมาสับนะครับเพื่อเพิ่มโปรตีนนะครับรอบก้อนนี่คือเขาใส่กระถินนะครับโปรตีนยี่สิบห้านะครับ โปรตีน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าหยวกกล้วยนี่บ่มีโปรตีนนะครับโปรตีนหน่อยนะครับหยวกกล้วยเพิ่นโปรตีนบ่หลายนะครับแต่ว่าเพิ่นเป็นยาเย็นนะครับเฮ็ดให้ อ่าครับเหนียวครับหยังเฮ็ดให้เพิ่นกินแล้วมีความชุ่มชื่นนะครับ มีความสดใสนะครับเพราะว่าอากาศร้อน ช่วงนี้ผมก็เลยพาพี่พาน้องมาเฮ็ดตัวนี้นะครับมื้อนี้บ่ได้เติมน้ำนะครับน้ำรู้สึกว่าจะพอดีนะครับคุกคิก บ่ต้องเอาน้ำเข้าอีก เป็น อาหาร ที เอ็ม อาร์ นะครับที่ งัวกินเรางัวสดใสนะครับผ่อนคลายนะครับ งัวนี่ผ่อนคลายด้วยล่ะครับกินสูตรนี้ สูตรนี้ ก็คือจริงๆเรา พอพี่น้องมีหยามีหยังกะ อาจจะแม่มามาซับก็ได้นะครับเป็นเนเปียเป็น หยังอย่างสี่นะครับมาซับเฮ็ดให้ เฮ็ดให้เพิ่นกิน มื้อนี้พอดีนะครับบ่ได้เติมน้ำ เคล็ดลับง่ายๆนะครับของคนเลี้ยงงัวนะครับ สบายๆครับเรียบร้อย ต่อจากนี้ไปก็ทาจะให้งัวมากินนะครับ ครับพ่อแม่พี่น้องครับอ่าคันพ่อแม่พี่น้องนะครับสิเลือกซื้อไคโตซานนะครับไคโตซานชนิดน้ำแบบนี้นะครับก็ให้นึกถึงนะครับอาที่ไคโตซานนะครับเพราะว่าหลายๆคนที่เพิ่นใส่ร่วมทั้งผมนะครับใส่เราก็เห็นผลนะครับเห็นผลเกี่ยวกับการอ่าบำรุงระบบสืบพันธุ์นะครับงัวก็อ้วนดีขึ้นกว่าเก่านะครับ อันนี้นะครับสมสมบ่ติดผสมติดยากนะครับน้ำนมบ่ดีนะครับเลี้ยงลูกบ่ดีน้ำนมบ่ดีนะครับทดลองเอาไปใส่เบิ่งนะครับหลังจากนี้นะครับผมก็สิเอา เอา อาหารมื้อนี้นะครับที่เฮาเฮ็ดมื้อนี้นะครับไปให้งัวกินครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับเอาให้กินแล้วครับสูตร อ่าลดความร้อนครับลดเครียดนะครับลดอาการความเครียดนะครับ กินดีครับพ่อแม่พี่น้องครับเฮากับเพิ่ม โปรตีนอาหารเข้าไปครับ เฮ็ดให้ หยวกกล้วยเฮานี่มีโปรตีนขึ้นนะครับนอกจากการระบายความร้อนอยู่แล้วนะครับเพิ่นก็ยังได้อิ่มนะครับพ่อแม่พี่น้องครับมีสารอาหาร ครบถ้วนครับในการเอาของที่เฮามีอยู่นะครับมาประยุกต์นะครับเฮ็ดอาหาร อ่าลดความร้อนนะครับลดความเครียดให้กับงัวนะครับเพิ่มกับสารอาหารนะครับงัวก็ กินดีๆครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้ก็คือ สิได้เห็นว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่เฮาสามารถมาประยุกต์เป็นอาหารให้งัวได้เฮาก็บ่ควรเอาถิ่มนะครับเพราะทุกอย่าง คือสำคัญแล้วก็สามารถลดต้นทุนในการเลี้ยงงัวเฮาได้ครับครับพ่อแม่พี่น้องครับสำหรับโครงการรัฐบาลนะครับที่หาพันล้านเนาะนะครับหลายๆคนนะครับก็ติดตามอยู่นะครับคันโครงการนี้ออกมานะครับสำหรับผมนะครับว่าถามผมว่าดีบ่นะครับก็ดีนะครับเป็นการกระตุ้นนะครับกระตุ้นให้ พ่อแม่พี่น้องนะครับ งัวราคาดีขึ้นนะครับก็คือโครงการนี้มาก็คงจะมีการซื้องัวนะครับซื้องัวเพื่อจะมาให้เกษตรกรเลี้ยงนะครับอยู่ใน ระบบการกองทุนหมู่บ้านนะครับก็คือคล้ายๆเป็นเงินกู้นะครับเงินกู้สำหรับการเลี้ยงงัวนะครับ ครอบครัวละ ห้าหมื่น บาท ประมาณนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คือโครงการนะครับที่สิเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ผลดีก็คือจะเกิดการซื้อขายงัวนะครับซื้อขายงัว กระตุ้นนะครับกระตุ้นให้งัวราคาดีขึ้นนะครับราคาแพงขึ้นนะครับโดยงบประมาณตัวนี้นะครับอันนี้ก็ค่อยติดตามต่อไปนะครับพ่อแม่พี่น้องครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ